Welcome to Wannik Akademy, a podcast about computer science and art. Now, here's your host, Worasait Suwannik.
ในการทำงานมีปัญหาร้อยแปดพันเก้าที่เราต้องแก้ ถามว่าเราจะเถรตรง ตะลุยแก้ให้ครบทุกปัญหาเลยหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ เพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมีความสำคัญไม่เท่ากัน เราต้องจัดลำดับความสำคัญในการแก้ปัญหา เลือกว่าจะแก้ปัญหาอะไรก่อนหรือหลัง ซึ่งเครื่องมือหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ได้คือพาเรโต หรือกฎ 80-20 ตัวอย่างของเลข 80-20 ได้แก่ 80% ของที่ดินทั้งประเทศถูกครอบครองโดยคนส่วนน้อย 20% 80% ของรายได้มาจากลูกค้า 20% 80% ของเสียงบ่นมาจากปัญหา 20% ซึ่งปัญหา 20% นี้พิจารณาดีๆ อาจจะยุบเหลือเพียงแค่ 2 หรือ 3 เรื่องที่เราต้องแก้ บางทีแก้แค่ปัญหาเดียว เสียงบ่นหายไป 80% องค์กรที่ไม่พัฒนาคือองค์กรที่ไม่รับ feedback แน่นอนว่าคอมเมนต์บางอันอ่านแล้วเจ็บหัวใจ บางอันก็อารมณ์ล้วนๆ บางอันก็เกิดจากความไม่เข้าใจ แต่ถ้าหากผู้ใช้บริการ 90-100% บ่นเป็นเสียงเดียวกัน แปลว่าเรื่องนั้นต้องเป็นปัญหาแน่ๆ ซึ่งองค์กรที่ไม่รับ feedback ก็จะไม่รู้ว่าปัญหานั้นคืออะไร และมันก็จะเป็นปัญหาอยู่อย่างนั้น ปีแล้วปีเล่า จนกว่าจะมีคนทนไม่ไหว ต้องเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดีย ก็ต้องไปออกสื่อแก้ข่าวกันไป การแก้ปัญหาก็อย่าคาดหวังว่าต้องแก้ได้ 100% แค่ปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการ ใช้ความยืดหยุ่น การคิดนอกกรอบ ใช้ระบบ IT หรือใช้เครื่องมือในหนังสือเข้ามาช่วย ผมแนะนำหนังสือ 17 เครื่องมือนักคิด Problem Solving Devices เขียนโดยคุณวรรณรัตน์จันทกิจ สำนักพิมพ์ สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ ปรับปรุงรอบนี้ให้ดีขึ้น รับ feedback มาปรับปรุงสำหรับรอบหน้า ให้วงจรคุณภาพ วงจร PDCA หมุนไป